อยู่ Elephant Valley Coffee Station นะครับ ตรงแถวเขาชีจันทร์นะครับ เขาปลูกสับปะรด ตอนนี้กี่โมงเที่ยงตรงนะตรงข้างหน้าเขาชีจันทร์นะครับ เห็นพระพุทธรูปแกะสลักที่เขาชีจันทร์นะ นี่เป็น adventure นะ ทางไต่ มีโดดหอตรงนู้นด้วย โหนสลิงอ่ะ นี่เขาปลูกผลไม้ปลูกมะพร้าว มะนาว มีรถทัวร์ของญี่ปุ่นมาลงคันหนึ่ง แล้วก็นั่งกินอาหารก็อยู่มั้ง อันนี้ส้มเขียวหวานนี่ ส้มเขียวหวาน เดี๋ยวไปซื้อ มีช้าง น่ารักมีกี่ตัว เมื่อกี้นับไปแล้วหมด13ตัว มะม่วง สามตัวเนี่ยตัวนี้ชื่อขวัญเมือง ชื่อขวัญเมืองแต่เมื่อกี้ชื่อน้องเมย์ น่ารัก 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 ไปซื้อ กล้วยมากิน ทาซาน แอดเวนเจอร์พัทยานะครับ อ๋อซื้อตั๋ว แต่ซื้อตั๋ว เล่น adventure ซื้อตรงนี้ ตัวเล็กน่ารักเนี่ยตัวเล็กน่ารัก ตัวเล็ก ตัวเล็กตัวเดียว คนดูแลอยู่ นี่ชื่อโพธิ์ทอง ตัวใหญ่นี่ชื่อน้องเมย์ แต่ไปซื้อกล้วยให้กิน แคมป์ช้าง ตัวชื่ออะไร ตัวนี้ไม่ได้บอกชื่อ จะมา
出来，拍完拍完。
โอ้นี่ฟ้าเปิด พอมีแดดบ้าง เห็นก้อนเมฆหน่อย ฝุ่นเยอะ ฝุ่นเยอะทะเลไม่สวยหม่นหมด นี่รถทัวร์ฮะ นี่มันเป็นญี่ปุ่นนะ จะซื้อกล้วยสองอัน กล้วย50 บาทนะครับ เอากล้วยสองอันครับขอบคุณทุกคนที่มาดูนะครับ อยู่แคมป์ช้าง พัทยาครับ ซื้อกล้วยให้ช้างก่อน